เฮ้ย โอ้ไม่น่าเชื่อ
ดูเดือดมาก
นี่คือธาตุแท้ของจางฉู่หลันเหรอ
ฉันก็จะจัดการนายภายใน5 นาทีแน่นอน
ลำบากแล้ว
ใช้ฝ่ามือสายฟ้าโจมตีเข้าร่างตัวเองเพื่อกระตุ้นเส้นลมปราณ นายก็คิดออกมาได้
กูร้อง เปียกปอนจมดิ่งเหนียวเหนอะหนะ รู้สึกเหมือนจะหลอมละลายทุกอนุกระดูกกล้ามเนื้อของฉัน ข้าธนูหยินพาราโสมม ฉันคิดออกแล้ว
เจ้าหมอนี่มันแข็งแกร่งขึ้นมากจริงๆ
เฮ้ย โอ้ไม่น่าเชื่อ
ดูเดือดมาก
นี่คือธาตุแท้ของจางฉู่หลันเหรอ
นี่ก็คือไอ้หน้าไม่อายคนนั้นเหรอ
พ่อครับ พ่อรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ว่าเขาแกล้งทำ
จางฉูหลันขี้ขลาดน่ารังเกียจไร้ยางอายนี่เป็นหน้าที่เขาอยากให้พวกแกได้เห็นมันจะทำให้คนอื่นรู้สึกถึงการคุกคาม แกดูตอนนี้สิ ทุกคนลืมไปแล้วว่าเขาเป็นผู้สืบทอดของแหล่งกำเนิดพลังชีพ จางฉูหลันรู้ตัวว่าตัวเองต้องการอะไรและควรจะปล่อยอะไรไปเขาต้องมีคุณสมบัติบางอย่างคือมีความอดทนเก็บซ่อนมีจิตใจหนักแน่นต้องมีแม้กระทั่งความดุร้ายด้วย
แต่เป็นบ้าอะไรอ่ะ
ความดุร้าย
นี่ดูไม่ค่อยเข้ากับเขาเลย
จางฉูหลันแตกต่างจากคนอื่นในโลกคนเหนือมนุษย์ฉันได้ทำการตรวจสอบมารอบหนึ่งแล้วนาโตทงเอ็กซ์เพรสได้พบจางฉูหลันตั้งแต่ปีที่จางซิหลินตายแต่บริษัทตัดสินว่าเขาไม่ใช่คนเหนือมนุษย์คิดว่าเขาเป็นเพียงเด็กธรรมดาพบจุดที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องนี้แล้วหรือยังจางฉูหลันน่ะทิ้งวิชาที่ปู่ส่งต่อให้เขา เขาใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาเก็บซ่อนมา20 ปีไม่ว่าจะถูกรังแกหรือถูกปฏิบัติยังไงเขาก็ไม่เคยลงมือก่อนเลยไม่เคยเผยพลังที่แท้จริงเขาทนเก็บซ่อนเอาไว้ถึง10 กว่าปี ถึงเขาจะแอบฝึกฝนแต่คงรู้ดีว่าฝีมือของเขาไม่เท่าไหร่ก็เลยไม่แสดงออกมาให้ใครได้เห็น ตอนนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกับพวกแกน่ะกำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่สั่งสมพละกำลังมา10 กว่าปี
พาราโสมมอัศนีไส้เดือน
เดี๋ยวไปทง
ที่แท้ นี่ก็คือพลังขั้วตรงข้ามที่ซ่อนอยู่ในร่างของฉันเลย
นี่ก็คือพลังขั้วตรงข้ามที่ซ่อนอยู่ในร่างของฉัน